หิ้วของขวัญจากฮ่องกงด้วยซ้ำ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
แต่เผอิญว่า
เสือบอกว่าของขวัญจากเซ็นทรัล
แต่เผอิญว่าของฝากมันเต็มกระเป๋าก่อน ก็เลยไม่ได้ซื้อของขวัญมาจับ
อ้าวแล้วเธอไม่ได้ห่อเหรอ
ไม่ต้องห่อ
ใส่อย่างนี้เลย โชว์เลยใช่ไหม
ใส่ ไม่มันมองไม่เห็นว่าเป็นอะไร
อ๋อใส่แบบนี้เลยเนาะแล้วก็ติดเลยเนาะ
ใช่มันมองไม่เห็น
เฮ้ยชาแนลเปล่า
ฮะ
ชาแนล
รู้จักเด้อฉัน
<laughs> ของขวัญเสือนะดู นะ
เมื่อคืนลูกสาวเธอบอกเลยนะ
มันเหมือนชาแนลนะนั่นน่ะ
แอน
เดี๋ยว
แอน
ฮะ
ฟัง
เออ
เมื่อคืนน้องฟางอ่ะ เขาบอกเลยนะ
ว่า
อยากไปเที่ยวฮ่องกงมั่งอะลุงเสือเขาบอก ฟังไว้คุณแม่สุขใจขา
เหรอ
ฟังไว้
โอ้โหลูกสาวอยากไปเที่ยวฮ่องกง อ๋อเห็นลุงเสือไป
เห็นลุงเสือไปฮ่องกง
เห็นลุงเสือไปก็น้องฟางก็อยากไป โอ
ก็เลยบ้อกว่าเฮ้ยเดี๋ยวลุงเสือพาไปให้แม่เก็บตังค์10,000บอกงี้
อืม แล้วแม่มันไม่ไปด้วยเหรอลูกมันไป
แล้วแต่
<laughs> แม่มันก็ต้องไปด้วยสิ <laughs> ลูกไปแต่คนเดียวได้ไงโอ้โห <laughs>
ถ้าเรามีเวลาเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่ะ
มี
ไปที่ฮ่องกง10,000นี่นะ
จริง
โอ้โหเดี๋ยวมันหมุนค่ะลำโพงนะที่เราจะ
ถ้า เขาเรียกอะไร
ไว้นะคะ เต้นกันนะคุณกัญจมนสวัสดีจ้าโอ้นำมาเรียงตรงนี้ ชาแนล
โดนด่านะ
ทีนี้วันพระ
ไม่มีคนขยับหรอกมันโดนด่า ขยับบ่อยเลยนะมันจะไม่หัก มันจะหักนะถ้าติดนะ ถ้านั่งตรงกลางหักโป๊ขยับเข้าไป ขยับขา ไม่ใช่ ถ้านั่งตรงกลางมันจะหัก ขยับตรงนี้ ไม่หัก เอามานี่พูดคนนั่งกลางมันหักมัน มันไม่ balance มันกว้างเกินไอ้นี่ไอ้นี่บางๆ โอ้หนาวจิบกาแฟตากแดดก็ไป ยินหัววาบเลย
เย็นเท้าเนี่ยไม่ได้ใส่ถุงเท้าย่าใส่ถุงเท้าไหม ย่าใส่ถุงเท้าไหม รู้สึกมันเย็นเท้านะ
เราลุยน้ำลุยอะไร
ใช่นะ
ตาพันอยู่แถวไหนตาพันเนี่ย ฮะ
ไปโซนหน้ารถต้นไม้เพิ่นแล้ว มันไม่ได้อยู่ลายเมื่อวันเนาะ
รถต้นไหนต้นคิทีน่าคีล่านู้นแห้งทีละต้นสองต้นแล้วน่ะ ตรงไอ้
โซนนั้นหน้าของแกก็ตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่กำแพงบ้านลุง
ดาวกระจายวันชุ่ม ดอกคอสมอสคอสเมิร์สนะ คอสมอสสองแปลงนะเพราะว่า ขุดแล้วมาชำให้มันหนาขึ้นเลยแถวนี้ข้างหน้า
เดี๋ยวเราเคลียร์ความสะอาดข้างๆ ตรงจัดงานก่อนนะคะทุกคน ว้าย้อนแสง ไปทางนู้น ย้อนแสงย้อนแสงย้อนแสง นี่ต้องมาตรงนี้
มันด
หม้อนี้มาจากไหนย่า
หม้อออกมาจะต้มหัวหมู ต้มหมูทำยำ
เสร็จจากการถือ เสือก็ทำปากเราก็ไปถือ มาลาต่อ
เมื่อวาน
ป้า
นะชยาชยามปาริเจนะคละมหาลาพังปเสติเมนะมานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริจิต เห็นเพียงพระนาโค เตโชนาไทย โย ไว้ วางเสียน เวียนมาล หอมหอมโคมพวมบาดาล สมสินสัก การถวยฟ้า ย่อยืนยังทลังนครมาดาลย่อยืนยังทลังนครมาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือเธอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอเจสิริวันทนังนอง คอมควรโบ ชา ว่ามาเดอพระควาน โอ้ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราดเมธี พบมีมุขข้ามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขินยังเกลา เนา นางพระธงทองห้องผาศาสตร์บาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตคนเฝ้า ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิ บาย สี สุขวานพระโคมีเฮียโสเมืองแก้วโกปาเสไสวามา ดเดือ ขวานเอ้ย นานา โอมสันสวงชิงของคืนพี เป่งเสียงพินเทียนไข่ ใส โย โห ของสนสาวเสือเกือควรบนนุน นำวอนโปโซคำนำศรัทธามาโหมบน คนผู้นังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลือง
ฟันผุเยอะเลย ของเราก็เยอะเหมือนกัน
ใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์ นาคาพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรยันยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยโพ โพ โพปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อม
เรียกว่าตรงที่ มัน เขาเรียกว่ามันเป็นร่องนะคะ
ห้อมฝูงคา
มันเป็นร่องเนาะนะคะ
ฝูงคาสิผ้าฟอนลงเซินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาตวงพลังภายฝ่าปัญหามาแดนสวง
มันเป็นร่องนี่นะคะ ก็นี่ร่องนี่ก็หายไปแล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นร่องนะเพราะว่ามันโดนน้ำสะไปเนาะ
ปวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใส
ตอนนี้ก็แน่นแล้วนะคะ ทุกคน
ไทยหลวงหลวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเส
นี่เราก็จะนำ น้ำนะคะมารดนะคะ อันนี้เมื่อวานนี้ลุงีช่างก็มาเกลี่ยดินให้นะคะ
ยน
ทุกคน เกลี่ยดินแล้วก็เกลี่ยใบหญ้าต้นไม้ออกไปให้ด้วยนะคะ
นาชยาชยามปาริเจนาคละ
นี่ค่ะ เกลี่ยหญ้าไปนะโอ้โหพื้นที่เราก็
มหาลาพังปเสติเม
เรียบเลยนะคะนะสวยงามเลยเนาะ
นามานาโคเอริยาเมต
นะ เดี๋ยวเราไปนำ
โยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา
รถขึ้นมาก่อนเราก็นำน้ำนะคะ มารดน้ำต้นไม้นะคะ ทุกคน แต่ว่านานๆมารดนะคะ ไม่ได้รดทุกวัน นานๆก็จะ ดำน้ำขึ้นมารดอีกสักครั้ง แต่ว่าไม่เกินอาทิตย์นะไม่เกินอาทิตย์นะก็จะขึ้นมา ไป เดี๋ยวเราไปรดน้ำกัน
โอปาริเจต เพนเพียงพระนาโค เตโชนาคไทย ย่อไว้ วางเสียน เวียนมาลา หอมหอมกลมพวมบาดา
เราก็จะรดต้นขนุนก่อนนะคะทุกคน
ล
นี่ค่ะจะเป็นต้นขนุน
สมสิ่งสัก การถวยฟ้า
ต้นขนุนนะคะ ตรงนี้ หายไปสี่แล้วหมด อันนี้ต้นขนุนนะคะ ต่อไปก็ต้นมะม่วง
ย่
อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ
อยืนยังถลังนครบาดา
เดี๋ยวค่อยนำปุ๋ยมาใส่เนาะ
ลย่อยืนยังถลังนครบาดาลโทรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำฟ้าดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน
เด้อลูก
ตำนานนาคเรื่องลือสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงพวงเฮากลางวายย่อมาลาไม่บ้านไข่จอเจสิริวันทนังนอง หอมควรโบ ชา ว่ามาเดอพระควานเอ้ยโอ้ บัดนี้ รัตนตยมณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราดเมธี พบมีมุขามวเจเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขินยังเกลา เนา นางพระทงทองห้องปาศาสตร์บาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตคนเฝ้า ว่าเสิน เบิกบาย สี สู่ขวานพระโพมีเฮียสู่เมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ย โอ ทนา
ใส่น้ำทีละนิดทีละหน่อย ดกดกดกดเด้อลูก นี่ ก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้นไม้ไม่เยอะนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ โล่งเลยนะพื้นที่เนาะนะคะ อ่ะ เพราะว่าตรงแต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าร่องนะคะ ร่องนะก็เลยเอานำดินมานะ ถมให้มันแน่น นะอีกรอบหนึ่งเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ